รุกต่อ ศรีสุวรรณ จ่อร้องกกต.สอบนายกกู้มาแจกเงินดิจิทัลไม่ตรงปกหลอกลวงหาเสียงหรือไม่ รุกต่อ ศรีสุวรรณจ่อร้องกกต.สอบนายกกู้มาแจกเงินดิจิทัลไม่ตรงปกผิดหรือไม่ วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน หกสิบหก นายศรีสุวรรณจรรยาผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดินเปิดเผยว่าตามที่พรรคเพื่อไทยมีหนังสือถึงกกต.เรื่องการกำหนดนโยบายที่ใช้ในการประกาศโฆษณาของพรรคเพื่อไทยตามที่พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา ห้าสิบเจ็ด เกี่ยวกับกำหนดนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านกระเป๋าเงินดิจิทัล ดิจิตอลวอลเล็ต ผ่านเทคโนโลยีบล็อกเชนวงเงิน ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทนั้น ซึ่งในเอกสารดังกล่าวรวมทั้งการโฆษณาหาเสียงอและการให้สัมภาษณ์หรืออาการแถลงชี้แจงนโยบายขององค์พลพรรคเพื่อไทยโดยเฉพาะนายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีขององค์พรรคเพื่อไทยในขณะนั้นต่างยืนยันต่อสาธารณะและสื่อมวลชนมาโดยตลอดว่านโยบายแจกเงินดังกล่าวไม่มีการกู้เงินมาใช้จ่ายในนโยบายดังกล่าวโดยเด็ดขาดทำให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวนมากเชื่อมั่นจึงไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้งให้กับพรรคเพื่อไทย แต่ปรากฏว่าเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน หกสิบหก ที่ผ่านมานายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการคลังกลับตั้งโต๊ะแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนและสาธารณะว่าจะออกพระราชบัญญัติกู้เงิน ห้าแสนล้านบาทเพื่อนำมาแจกประชาชนที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปและมีรายได้ไม่เกิน หกหมื่น บาทเดือนและมีเงินฝากไม่เกิน ห้าแสน บาทอันไม่เป็นไปตามการโฆษณาหาเสียงและไม่เป็นไปตามเอกสารการชี้แจงที่ให้ไว้ต่อกกต.แต่อย่างใด กรณีดังกล่าวจึงอาจเข้าข่ายเป็นการหลอกลวงหรือจูงใจให้เข้าใจผิดในคะแนนนิยมของผู้สมัครหรือพรรคการเมืองตามม เจ็ดสิบสาม ห้า หนึ่ง ประกอบม หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ของพรป.ว่าด้วยการหาเสียงเลือกตั้งสส สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หรือไม่ซึ่งอาจเข้าข่ายการหาเสียงเลือกตั้งที่เป็นไปโดยไม่สุจริตและเที่ยงธรรมหรืออาไม่จึงเป็นหน้าที่และอำนาจของกกต.ที่จะต้องดำเนินการสืบสวนหรือไต่สวนตามม สองร้อยยี่สิบสี่ ประกอบม สองร้อยยี่สิบหก และเสนอเรื่องไปยังศาลฎีกาเพื่อพิจารณาพิพากษาลงโทษตามครรลองของกฎหมายต่อไป โดยองค์กรรักชาติรักแผ่นดินจำต้องนำความไปร้องเรียนต่อกกต.ให้ดำเนินการดังกล่าวในวันพุธที่ สิบห้า พฤศจิกายน หกสิบหก เวลา สิบนาฬิกา ณ สำนักงานกกต.ศูนย์ราชการอาคารบีหลักสี่กรุงเทพมหานคร ทั้งนี้เพื่อให้เป็นบรรทัดฐานของการหาเสียงของทุกพรรคการเมืองในอนาคตว่าจะมามั่วเพื่อหลอกประชาชนเพียงเพื่อให้ได้มาซึ่งคะแนนเสียงมิได้ นายศรีสุวรรณ กล่าว